ไก่น้อยเยอรมัน สวัสดีจ้าทุกคน มาค่ะ วันนี้ไก่น้อยมีทุเรียนมาโชว์ทุกคนค่ะ เอาไหมคะ ลูกสาว ค่ะ ไปเบอร์ลินมาค่ะ หวาน ไก่น้อยไปเบอร์ลินทำพาสปอร์ตมาค่ะ ก็เลยไปร้านเอเชียได้ทุเรียนมา เนื้อกำลังดีค่ะทุกคน กรอบดี อร่อยไหม ของหนูอะ กรอบ ไปทำพาสปอร์ตค่ะทุกคน เพราะว่าลูกสาวจะกลับเที่ยวเมืองไทยนะคะ ช่วงปิดเทอม พาสปอร์ตคนโตหมดค่ะ หมดอายุ ก็เลยไปทำทั้งแม่ทั้งลูก สรุปแล้วก็คือ จองตั๋วแล้วนะคะทุกคน การบินไทยค่ะ ตั๋วพุ่งเป็นสามเท่าเลยค่ะ ตั๋วแพงมากค่ะ ตั๋วเครื่องบิน ขนาดจองล่วงหน้า 3-4 เดือนนะคะเนี่ย แม่เหงื่อแตกเลย เจอค่าตั๋วเครื่องบิน 1,400 เกือบ 1,500 ยูโรค่ะทุกคน 1,400 กว่า ต่อคนนะคะ 1,400 กว่า ไมเกรนขึ้นเลยค่ะทุกคน เผื่อจะหาเงินแสนได้ ค่าตั๋วเครื่องบินเอาไปหมด อร่อย ทุเรียน พูใหญ่ใหญ่ นะคะ เนื้อพอดีกินเลย ถ้าไม่ได้ไปเบอร์ลินไม่ได้กินนะคะทุเรียน มีที่เบอร์ลินค่ะทุกคน แล้วก็มีที่แม่ค้าเขาขายค่ะ ขายออนไลน์ก็คือสั่งแล้วก็ส่งไปรษณีย์มา มันต้องส่งด่วนค่ะ เพราะว่าทุเรียนมันเสียเร็วค่ะ มันถึงต้องส่งด่วนนะคะ ถึงจะกินได้อร่อย แต่ร้านเอเชีย ไปวันไหน โชคดีค่ะ ได้ทุกรอบ วันนี้จัดมาสามกล่อง เจอในเดียวก็อิ่มแล้ว อยู่แล้วค่ะ กลับเมืองไทยรอบเมื่อกี้เนี่ย ไก่น้อยกินทุกวันค่ะ ทุเรียนภูเขาอะไรอะ ภูเขาไฟด้วยอะไรนี่แหละ แพง ไก่น้อยกินทุกวันค่ะ ไปทำพาสปอร์ตทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ตะลอนทั้งวันเลย ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็ไปซื้อของ ซื้อของเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทย ที่เมืองเบอร์ลินมีร้านอาหารไทยเยอะค่ะทุกคน อร่อยด้วย สั่งมาเต็มโต๊ะกินไม่หมดค่ะ สรุปห่อกลับบ้าน พอตอนสั่งเหมือนจะกินจะกิน เพราะมันหิวเนาะ สั่งก็ อันนี้ก็อยากกิน อันนี้ก็อยากกิน สรุปแล้วสั่งมาเต็มโต๊ะค่ะ ไปกันสี่คน กินไม่หมด เนี่ยห่อกลับบ้าน อร่อย ลูกสาวกลับเดือนกรกฎาช่วงปิดเทอมค่ะทุกคน 6 อาทิตย์ การบินไทย นางเดินทางกันสองพี่น้องค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ไปเนาะ ก็เลยเอาการบินไทยค่ะ เพราะว่าแอร์โฮสเตสก็คือคนไทย อาหารก็คืออาหารไทยแบบเนี้ย ไก่น้อยก็เลยแอบเป็นห่วงลูกค่ะ ค่าตั๋วเครื่องบินการบินไทยก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าเป็นสายการบินฝรั่ง ลุฟท์ฮันซ่า หรือของอะไร สิงคโปร์แอร์ไลน์ ก็จะไม่แพงค่ะ ก็อยู่ประมาณพันนิดๆ อันนี้ไก่น้อยตัดสินใจแบบว่า เอาอย่างดีให้ลูก แล้วก็เอาความสะดวกสบายให้ลูกค่ะ ก็คือแพงก็ต้องซื้อเนาะ มนุษย์แม่ แอบห่วงลูก เพราะว่าพวกนางเดินทางกัน ครั้งแรกค่ะ ปกติก็คือแบบว่า จะไปกับพ่อกับแม่ แต่ว่ารอบเนี้ย ให้นางกลับกันก่อน เพราะว่าแม่จะกลับช่วงธันวาค่ะ กรกฎามิถุนานี่มันช่วงหน้าฝนไก่น้อยไม่อยากไปติดฝนค่ะ เพราะว่า มันน่าเบื่อ ก็เลย คุยกันกับสามีว่าจะกลับธันวา กับช่วงธันวาจะได้แบบมีงานมีพวก ปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไก่น้อยชอบปาร์ตี้ชอบ สนุกค่ะ โอเคค่ะทุกคนไก่น้อยขอฝากคลิปกินทุเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยค่ะ สวัสดีจ้า